โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับช่องหมูอี๊ด TV นะครับวันนี้ก็ จะมาทำตามคำขอนะครับจาก คุณผู้ชมนะครับท่านหนึ่งนะครับที่ขอให้ผมนะครับ จัด ทีมฟูลตำนานนะฮะงบไม่เกิน 4 ล้าน 5 ล้านประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมาทำตามสัญญานะครับก็ได้จัดไว้แล้วนะครับ ก็ตามนี้นะครับนักเตะนะครับก็ซื้อเรียบร้อยนะครับงบก็ไม่น่าจะเกินเนาะ ก็ตัวแรกนะครับก็เป็นโอไวรันเนาะ ปีกขวาแล้วก็ลาวนูปปีกซ้ายนะครับแล้วก็มีเซดอฟเนาะที่ผมเลือกนะครับแล้วก็มีเวล่าคามันโยนะครับโซกาเตส โบลองบองนะครับแล้วก็ ตัวซามต้าส่วนหน้าเป้าผมเลือกเป็น ตอเรสนะก็ คิดว่าตัวนี้น่าจะดีสุดแล้วแหละนะครับผมชอบด้วยนะครับผมว่าสแต็กค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับก็เดี๋ยวขอรับไว้ก่อน เห็นผมเงินเยอะๆอย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะครับทุกคนก็กิจกรรมใหม่มันเข้าเนาะไอ้ฤดูหนาวเนี่ยนะครับก็ ผมว่าหลายคนน่าจะรวยจากกิจนี้กันค่อนข้างเยอะนะครับพาร์ทก็มาใหม่แล้วนะ ก็มาดูกันคร่าวๆว่ามีอะไรกันบ้างนะครับก็มี เดมเบเล่นะ ผมจะไม่ได้เจาะอะไรลึกนะทุกคนเพราะว่า ผมยุ่งอยู่กับงานนะครับก็เลยไม่ค่อยได้จะมาหาข้อมูลสักเท่าไหร่ ก็จะมีแจกนะครับของขวัญการฉลองเนาะก็มารับตรงนี้นะครับ แล้วก็วัน3วันก็จะปลดล็อกตรงนี้นะครับก็มี นักเตะเอาไว้อัพนะครับก็ ดีเลยทีเดียวแจกค่อนข้างเยอะนะครับก็ตรงนี้ก็เป็นกิจ ประจำวันนะครับก็มาเล่นกันด้วยนะครับก็อย่าลืมดูวิดีโอด้วยนะครับแล้วก็มีนี่นะครับก็กิจกรรมเกมเศรษฐีนะ <laughs> ก็เศรษฐีจริงๆเล่นแล้วก็รวยจริงๆนะครับก็เล่นทอยไปเรื่อยๆนะครับใครที่มีแต้มสะสมก็ไปแลกไว้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับพอเดินครบ4นะครับก็มารับของขวัญตรงนี้ด้วยนะครับมันจะวนนับเป็นรอบนะครับ1 2 3 4นะครับก็มีโอกาสที่จะได้ นักเตะตามนี้นะครับมีโรดี้มีแฮร์รี่เคนนะครับก็ตึงๆนะครับแล้วก็แฟรงค์รายการเนาะ ก็ มีคนได้กันค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เดินมาถึงนี่นะครับก็รับไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับรับได้ทุกช่องนะครับ ส่วนผมก็เลือกเป็นอะไรนะครับแซมเขาแจกเงินด้วยนะ ค่อนข้างเยอะเลยนะ10 ล้านในช่องนี้5 ล้านนะครับ ช่องนี้อีก2 ล้านนะครับเป็น17 ล้านนะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็มาเล่นตรงนี้นะครับก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตัวแรกก็เป็นวัตกินนะก็อย่าลืมเข้าไปเล่นกันด้วย นะครับก็เล่นไปมีของรางวัลครับแจก ของอัพค่อนข้างเยอะนะครับ แจกเยอะเลยทีเดียวนะครับก็สะสมชุดหนาวนี้ด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตำแหน่งเรื่อยๆถัดไปนะครับก็รอแล้วกันนะครับ นี่ครับก็จะมาเป็น ทีม B ทีม A ทีม C อะไรก็เดี๋ยวก็จะเข้ากันอีกนะครับคิดว่าน่าจะ ลงบองน่าจะเข้านะรู้สึกเหมือนช่วงแรกมันบั๊กอ่ะ มีขายในตลาดนะครับมีซื้อกันนะครับแต่ว่า เราก็ดึงตัวกลับไปนะครับเช่นเดียวกับเหมือน คีเลียน เอ็มบัปเป้เหมือนกันนะที่แรกก็ออกมานะครับนี่ก็ นักเตะที่เข้ามาชุดนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปเดินเกมเศรษฐีกันด้วยนะครับก็ได้ของเยอะนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับแต้มแรงนะครับก็อย่าลืมมาแลกกันด้วยนะผมก็เปิดได้นะครับโทนี่โค้ดได้ หลายตัวค่อนข้างดีมากเลยผมว่านะครับ คือวันนี้เป็นวันที่ผมมีตังค์นะผมเลยได้มาทำคลิปด้วยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดไปเดี๋ยวลงแรงให้ดูนะครับ สำหรับฟูลตำนานนะครับผม
โอเคครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะครับผมก็ขอขายของก่อนนิดนึงนะครับก็ใครที่กำลังอยากจะมีมัสคอตนะครับเป็นของตัวเองเนาะหรือว่าออกแบบโลโก้นะครับก็สามารถออกแบบตามที่เราต้องการได้เลยนะครับวันนี้ก็มีร้านมาแนะนำนะครับก็เป็นร้านของน้องสาวผมเองนะครับมีชื่อร้านว่าพาราเซตามอนนะครับน้องเขาก็ทำ YouTube เกี่ยวกับอนิเมะเล่าเรื่องนะครับก็ใครที่อยากได้มัสคอตเก๋ๆนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะเพื่อนๆก็ทักเข้าไปคุยราคาเป็นกันเองนะครับ เดี๋ยวผมมีตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการวาดของน้องนะครับใครชอบก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับผม
มาฮะเพื่อนๆก็ส่งไปเลยนะก็จัดทีมเลยนะครับก็ ตะกี้เนี่ยลืมนะครับ ผมก็ว่าเอ๊ะมันขาดใครวะ ขาดแบ็คอีกตัวหนึ่งนะครับก็ซานิติเนาะก็ไปจัดมาแล้วนะครับก็ผู้รักษาประตูผมใช้เป็นเจสซี่ดูเด็กนะครับหรือว่า อะไร นักเตะอัพสากลนั่นแหละนะครับจริงๆว่าจะไปซื้อตัวนั้นใช้อันนี้ก็ได้นะครับ ผมมาในแผน 4-3-3 นะฮะมาดูว่าจะไหวหรือเปล่าอันนี้ไม่ได้ ตีเม็ดอะไรนะครับไม่ได้อัพอะไรนะครับ ก็ฝั่งเขาก็ค่อนข้างตึงเนาะตะกี้นะครับก็มีตัวดีอยู่นะเตโอ อะไรพวกนี้นะ เปเล่ด้วยนะ มาครับ ก็ ส่วนใครที่เอาไปเล่นจริงๆนะก็แนะนำให้อัพเป็นสักเม็ดแดงก็ได้นะครับ ก็จะดีนะไม่ใช่ไม่เก่งนะเซตนี้นะครับ จริงๆมันก็อยู่ที่เทคนิคการเล่นด้วยนะครับส่งบอลจ่ายบอลอะไรประมาณนี้นะครับ บางทีตัวเก่งกว่าจริงนะครับแต่ว่าประสบการณ์น้อยนะครับก็สู้ไม่ค่อยได้เนาะมาฮะโอไวรันนี่ทีเด็ดผมนะจริงๆผมใช้อยู่นะครับเม็ดส้มนะ มาครับดึงจังหวะล้อหลอกหน่อยครับแล้วดีดกลับมาวิเอล่าถามจริงเหอะ เฮ้ย มันก็ได้อยู่นั้นเนี่ย เอาเรื่อง มาเลยครับลูกแรกครับเฮ้ยฟุกเปล่าวะไม่ฟุกนะเนี่ยโอไวรันครับดึงตัวประกบ2ตัวครับ โอ้โหเตโอวิ่งมาอย่างนี้นะครับ แม่ สุดจัดเอาเรื่อง ส่วนคลิปที่ผมคนขอมาก็ตามลำดับแล้วกันนะครับที่ ขอมานะครับบางทีผมยังไม่ได้ทำให้นะครับก็ตามคิวเนาะผมไม่ค่อย จะมีเวลาเยอะสักเท่าไหร่นะครับโอ้โหวีล่าดีจัดเลยวะ มาฮะ ก็เดี๋ยว ทำคลิปนี้เสร็จก็ อีกคิวนึงเนาะก็เรื่องการ stack up เวล25ไปถึง30นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวขอติดไว้ก่อนนะครับมาฮะสมอต้าครับ โซกเตส มาครับดาวนูบฮะ เสียบอลครับ เจอซาเนติอยู่เหมือนกันครับ เฮ้ยนี่มีตอกส้น ตอกออกนะครับผม นะครับตัวผมเป็นคนบุกชอบบุกจากด้านขวามากกว่านะครับ ไม่รู้นะครับเป็นความเคยชินของผมนะครับ เวล่ามาฮะ ยังไงไม่ผ่านนะโอไวรัน มีซิวุธฝั่งเขามาแล้ว ซอนนี่มีเลนเช้งหนึ่งทีครับ มาแล้วยังไงหลุดหรือเปล่า โอ้โหยิงอย่างนี้ โอ้โห คุณคิดได้ยังไงเนี่ยประตูไม่ใช่หมูนะฮะเจสซี่ดูเด็กนุ้เว้ย ตัวนี้ใครๆก็ชอบใช่ไหมทุกคน เอาไปอัพนะ ก็หยอกๆนะครับ มาฮะฝั่งเขาก็เปลี่ยนตัว ลงมาเพิ่มเติมนะครับส่วนเราไม่มีสำรองนะฮะ ก็ ไอคอนนะครับไม่ต้องกลัวอยู่แล้วนะตำนานนะครับ AI ดีอยู่แล้วมาฮะ โอไวรัน ดึงจังหวะหน่อยนะครับมาที่เวล่าฮะ จะให้ราวนูบสักหน่อยนะครับไม่ถึงนะฮะ ไม่ได้เปิดโมงให้ตอเลสเลยนะครับก็ ไม่เป็นไรนะครับเวล่าครับมาครับเซดอฟ เหมือนคุณสลับตำแหน่งกันหรือเปล่าครับ กับตอเลสเลย เหมือนเรานูบ มาเล่น กลางลุกยังไงไม่รู้อะ มาครับความแข็งได้อยู่โอ้โหฟาวล์ว่ะอาจารย์ โอเคครับได้ฟรีคิกฮะ โอ้โหมีเปลี่ยนสำรองมาอีกครับ โอ้โหแล้วไม่เอาตัวบล็อกด้วยถามจริงดูถูกกันเกินไปหรือเปล่าเรียบร้อยดิวะ มาดิครับคาเรนเซดอฟครับผมโอ้โห เหลือกินเหลือใช้จริงๆครับ ก็ เอาไปเล่นได้นะจับคู่กับเปียร่านะผมว่าค่อนข้างลงตัวอยู่นะ เนี่ยเขาดูถูกผมมากเลยทุกคนไม่เอาตัวไปบล็อกเลยอ่ะ ก็โดนไปดิครับ เอาจัดเลยว่ะเฮ้ยทำไม มันเก่งกว่าทีมหลักผมอีกเนี่ย มาฝั่งเขาก็ อยู่นะครับโอ้โหเปิดอย่างนี้ถามจริง ใจเย็น โอเคได้อยู่ ไม่ได้แล้วฮะจังหวะนี้จะโดนสวนคืนแล้ว ซอนตบมากลางเปเล่ยิงโอ้โห ถามจริงต้องมีกูตัวอีกเหรอไม่ต้องแล้วจังหวะเนี้ย นี่เป็นไงโอ้โหเรารู้ครับ โอ้ทีมนี้ช่วยกันดีจัดเลยฮะเพื่อนๆ ไปครับจังหวะสวนครับซาบต้าโอ้โหไม่ไหววะ ไม่ไหวนะครับ ก็คือเราไม่ได้อัพอะไรเลยนะครับมันก็เบียดสู้ยากนะครับนี่เป็นไงลงบองโอ้โห ช่วยกันทั้งทีมอ่ะ ทีมพลังเอ้ยอย่าออกนะเว้ย อ้าวเรียบร้อยนะทุกคนเหมือนเขาจะออกนะ ไม่ออกเว้ย โอ้โหคอมพานีโกงเกิน โอ้โหดูดิ เรียบร้อยครับก็โดนตี มา1เม็ดแล้วไม่เป็นไรนะครับเวลาเหลือขนาดนี้เรา ยันอยู่แล้วนะครับ เสมอก็ไม่น่าเกลียดนะผมว่าครับ นะฮะซานิตี้ครับลาวนุครับ เวล่ามาโอไวรันโอ้โหเป็นไงสเต็ป กูดเบิร์กอะทุกคน ดึง มาฮะเวล่าแล้วเซดอฟ นิ่มเกิน หยอกหยอกนะครับก็ ไม่ได้อันนี้เขานะก็ เล่นเพื่อ อะไรอะบันเทิงนะครับก็ ไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนั้นนะครับมาครับ สุดจัดนะเซตนี้นะครับเปิดรอบนี้ออกแน่นะครับ น่าจะออกแล้วนะฮะ นั่นไง เอาเรื่องนะทีมนี้นะก็คนขอมาก็อย่าลืมไปจัดมาเล่นด้วยแล้วกันนะครับ มาฮะ เวลาทด2 นาทีเอาอีกสักเม็ดดีไหม ยังไงฮะโอเวรัน มาแล้วโซกราเตส ถ้าไม่เป่านะตอกส้นตะกี้หลุด นะครับก็จบไปแล้วนะครับก็ เล่นให้รับชม1เกมก็พอนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับหรือว่าจะสนับสนุนผมก็ได้นะครับ โดเนทนะเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการ โดเนทไว้ใต้คลิปนะครับหรือว่า ใครสะดวกที่จะกดไลค์กดติดตามแค่นั้นก็พอก็ได้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับเพื่อนๆสวัสดีครับ